สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องซอกุ้งยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกุ้งระเฟิน Official นะคะ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ก่อนทำงานของซอนะคะ วันนี้มาอัปเดตว่า พื้นที่เป็นยังไงโอเคอยู่หาที่อยู่ให้ลูกสาวก่อน แต่ไม่รู้ว่ารถน้ำ
บ่บ่บ่
รถน้ำมาหรือยัง
มาพี่วะ ออกมาข่อยก็ข่อยว่าอ้อมมาพี่วะ
บอกผมเข้าหมู่บ้านมาดิ
โอ้ย ลูกสาวหลับแล้ว
มาในหมู่บ้านเลย ไม่ได้เรียนถนนใหญ่ดิ
ตอนเรียนมุ่งมั่นมาเดี๋ยวเลี้ยวถนนสามศูนย์หาหนึ่งแรงห้อง
บ่โพบ่โพบ่โพถนนใหญ่นี่เลี้ยวมานี่เท่าเดียวนะ
มองเดียวกัน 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 มองเดียวกันเขาว่าโพสต์ถนนใหญ่นะมองเดียวกัน
บ้านพี่ว่าจะเรียกพูดเรื่องมันติดเส้น
จ้า
สมจังหวะไปขี่มันก็ผิดผิดน้อยๆมันก็แตกปั๊บแมบมาแล้วมันท้ากันแค่มาจากนู้น
น้ำมาส่งยัง มาแล้วเอิ้นถามให้ในเด้อ จัก สิบถัง หมูออกไว้ต่างหากได้บ่ เพราะจะไปทอดกินจังสินะ เอาก็บ่มีหมูบ่มีแตะไก่บ่กินซั่น รอใครมายกเหรอ อย่าบอกเลยให้กูมายกนะมึงกูไฟต่ำบ่เลยจ้ะ
สวัสดีครับคุณแม่
สามีเก่าครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองครับเพราะว่าเลิกกันแล้ว เพิ่นมีสาวเส้นลงเป็น ผู้สาวใหม่เพิ่นเลยบ่เอาเรา เพิ่นบ่แม่นผู้สาว ของเรา รีสอร์ทเปิดแล้วนะคะน้อง เห็นแต่ขายไหมพี่น้องเอ้ย น้องก็ได้พักผ่อน บ่กล้ารบกวนได้ นู่นค่ะน้องบอม ไปเข้าห้องน้ำหลังบ้าน พื้นที่โอเคค่ะพี่น้องเป็นโอ้ย ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบว่า ห้องน้ำหนึ่งพันไร่นะคะ จักโมงแล้วพี่น้องอยากจะบ่ายสองบ่ายสามอยากเฮ็ดงานแล้ว ไอ้น้องเอารถเข้าเลยเด้อแล้วแล้วนะ
เข้ากัน เข้ากัน เพิ่นนอนอยู่เนี่ยกินข้าวครับ ก็จะขาทีสิบที
ได้สำหรับอ้ายได้เบิดล่ะ
โอ้มันชี้ใจมันออกไปทางไหนวะเนี่ย
ฮะ
มันออกทางไหน
ทางเก่า
เกือบรอดแล้วรอดเมื่อไหร่จนมันยุบรอแล้ว
เพิ่น เพิ่นกำลังเกรดใหม่ให้เดะ
ถ้าคิดต้องออกอะต้องออกเกตเกตทางไม่ทั้งเนี่ย
เออเพิ่นเพิ่นมา เพิ่นมาเกรดใหม่ให้แล้ว
ถ้าเล่นออกทั้งรถติดแท้แล้วเลย
อืม บอกเพิ่น
เพราะว่าเป็นว่ามัน
เป็นใดคะ ต้องกราบขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ของน้อง เอ ทู บี ด้วยนะคะ เพราะว่าบ่กล้าจอด รถมันติดแรง
บ่
เอาไว้วันหน้าล่ะ เดี๋ยวไปทางพู้นล่ะ ทางแถวบ้านทางศรีสะเกษแถวเราพู้นล่ะ
อ๋อ โอ๊ย
อืม บ่ฟ้าวดอก ของอ้ายมีหลายอยู่
เทศกาลแหม
เทศกาลก็ล่ะ เข้าใจอยู่
เทศกาลศรีสะเกษจะเป็นเมืองที่วุ่นวายเด้อค่ะ
บ่ เอื้อยสั่งได้แหม อะเธอสั่งเซเว่นใส่ได้คะนี่นะ มันบ่มีสั่งบ่ได้แหม
ค่ะ
ขนาดเห็น เอาหาไอ้ซิไอ้ซิปตทเป็นตาเข้าบ่ <laughs> ขนาดพี่ที่คน คนบ่ค่อยมี ยังบ่ บ่มีหม้องจอดรถ
เออ
พักผ่อนก่อนพู้นล่ะ ก่อนชมเลย
เรากลับบ้านบ่นี่
กลับบ้านไหน
เรากลับ เรากลับไปเฮ็ดงาน
กลับเฮ็ดงาน
คือสมมติต้องออกของกัน
ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดินทางปลอดภัยค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของ เราบ่มีไผรักษาให้ดอกหั้นนะ <laughs> เอ้า
เขาอยากเสียแม่น้ำเขา
เอ้า ก็นอนน่ะแหม บ่ได้ว่าเด้อนอนไปเลย บ่ได้ว่า นี่ข้อยบอกแล้วว่าคลิปอ้ายมันบ่ได้คือชาวโลก
เพิ่นสิเฮ็ดหยังบัดนี้
กินข้าวตั่ว หิวข้าวบ่ล่ะ หิวข้าวก็กินข้าว นอนนอน
ได้หยังกิน
ท่าเบิ่งน้ำว่าสิเอา สิโต่งน้ำหาสั่งน้ำมาไว้กิน เอ้ยสั่งน้ำไว้อาบน้ำ
น้ำแข็ง ในทางเลยน้ำแข็ง ไม่ได้ใช้สอบได้เทมาเลยตักเอาเลย
เอาผู้ใดโทร โทรผู้ใด
ฮัลโหล เออ เออ เออ
ลูกไส้ลูกไส้
เอาอยู่
รู้ ได้อีกตัว
นอนนอนนอนพักผ่อนพักผ่อน
กำลังแนมหาอยู่ว่ามันมีหยังแหน่
ตัวนี้ป่ะ
มันบ่มีหยัง ร้านกับข้าวอยู่ข้างนอกไหม นี่แหละคือเขาจัดโซนให้ดีที่สุดก็คือสั่งร้านค้าไปอยู่ข้างนอก ข้างในไม่มี มีแต่แบบว่าจะคือขายคนที่เหมาจริงๆน่ะ
มีอาหารตามสั่งบ่
เออ
บ่ทันได้ย่างเลาะ เมื่อกี้นี่ย่างไปจกไอ้ไห
ไปจงไหมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อืม ต้องกราบขออภัยเด้อค่ะ บ่ได้ว่าบุลลีเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง บ่คือ
เจ้าดีเนาะ
บ่คือชัยภูมิ ชัยภูมิแบบเป๊ะกว่า
มาฮอดโดนแล้วบ่นี่
ก็บ่โดน เอามาเพาะมาก่อนเธอ คันเธอน่ะมาก่อนฉันหน่อยเดียวหนึ่ง
มาจอด
นำหน้าฉัน เพราะเธอมาจอดนี่ฉันก็มาจอดพอดี
บ่
เออ เอกมาจอดปุ๊บฉันก็มาจอดตามเลย
มาเลี้ยงก็ไปตีไหมมาเลี้ยงอ่ะ
แสดงว่าพี่กุ้งลงอยู่พู้น
บ่ลงนี่แหละลงนี่
เนี่ยมันก่อนก็ตียามเลี้ยงกันยับเศร้าแล้วเปลี่ยนไปตียามเว
ลงหม้องจอดอะ นอนนอนนอนพักผ่อนพักผ่อน มีเวลานอนอยู่ครึ่งชั่วโมงอยู่ เอ้า กินผู้เดียวนะ
โอ้ย ปากไปปากมันเลยครับท้องไปท้องมันหิวกินน้ำ
โอ้
อืม
หิวเป็นอยู่ติ
นี่อะไรกินเขาต้มมันเสาผม
เอามื้อเช้าว้าอย่าว่าเถอะ
ต้องถ่ายกินน้ำมันนะก็ไม่ดองเดี๋ยวไม่เอากินน้ำมู เอ้าไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิคือว่าพอพอคือว่าสด
ก็สิคือ
ไอ้ คนละคนเหรอดิ
มีคนลางคนน่ะล่ะ
อืม เป็นยังไงที่มีคือเพื่อนเนาะ
บ่ บ่ระบุชื่อเด้อพี่น้องเด้อ ครึ่ง
เป็นยังไงที่มีคือเพื่อนเนาะ
เทิงๆแม่นลำไยไหทองคำบ่นะ
เออ ลำไยกับโก้บ่ลงว่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่
เอานี่แหละ เออเออน้ำเย็นไปละไปเออเอาไปเอาลวดเอาเลย
แล้วแต่
มันบ่ได้ยาก
อะไรก็ได้ ที่กว้างปานนี้
ที่ที่เนี่ยลืมไปเอาหม่ำมาตากแดดนี่รถข้างพุ่นพุ่นมันเลี้ยง
เออปะไว้นั่นล่ะก็คือเก่าอยู่
ได้แล้วหนึ่ง
หือ
ผู้สารใดปุ๊บคือ
เป็นปุ๋ยครับ
ไปเลย
ปุ๋ยบ่ปานใดดอก ก่อนสิเป็นปุ๋ยมันสิเป็น <laughs> ขยะเราก่อน ข้อยอยากอยู่เดะ แต่เมื่อกี้นี่ก็ไปเห็นเขาเจ้าอยู่โรงทานข้าวผัดเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
คือว่าตักมาครับ
บ่
เอาเอาถุงไปตักมา
เออ แต่ย่องย่างย่องย่างอยู่ข้อยบ่มักแย่งกับคนแหม บ่มักแย่งไผ โอเค คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องสกุลลุงพล Official นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ก็นั่นกับคันไม่ก่อนสกุลซองเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะด่ามากูด่าสวนไม่สนใจนะคะบ๊ายบาย